พระเอกไปไหน
อ่าถามอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
โลกหมุนรอบ
เริ่มเธอ
โลกหมุนรอบ
เธอ
ค่ะ
เธอจ้ะ
พระเอกอยู่ต่างประต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศฮะ
จ้ะ
เออ
อยู่ฝรั่งเศสไม่ยอมกลับมาสักทีเลยฮะ
เออ
เออ
อยู่ฟรัง
อยู่ฝรอยู่ฝรั่ง
ทน
อยู่ฟรังอยู่
อยู่
ฝรั่ง
ฟรัง
ฟรัง
ทน
ทน
อยู่ฟรังเบา
อ่ะโลกหมุนรอบเธอค่ะ
อ่ะเรื่องเรื่องเรื่อง
ค่ะ
อ่ะหมุนหมุน
ของเราอ่ะ
ครับ
กันยังไงฮะเส้นเรื่อง
อ่า
เส้นเรื่องคือจริงๆมันเป็นเอ่อ story ของแบบ เป็น story coming of age ครับผมเป็นแบบดูการเติบโตดูมิตรภาพของของคนสามคนใช่ครับผมของของคนสามคนที่รักกันมากๆ
ใช่ แต่ละช่วงวัย
แล้วก็จะมีแบบทั้งการแบบจากลาการเติบโตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าเข้ามาจากสามคนที่อยู่ด้วยกันและรักกันมากๆไปนานๆครับผม
อืม
ค่ะ
อ่ะในเรื่องบัวรับบทเป็น
ในเรื่องโบรับบทเป็น พระเอก
เออ
อืม
ฮะ
อย่างใจเย็น
ในเรื่องโบรับบทเป็นเอ่อตะวันค่ะตัวตะวันก็จะ
อ่า
character แบบ เป็นความสดใสของโลกใบนี้ให้กับตัวชินแล้วก็ตัวพระเอกที่เราชื่ออะไรนะ
มานะ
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 จ้าลูก
<laughs> มันก็จบไปนานแล้ว
เออ เออ
ก็เป็นความสดใสให้กับสองคนนี้
ครับ
เออ
ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวอย่างที่ไอซ์บอกไปค่ะ ว่าจะมีเป็นแบบ การเติบโตของแต่ละช่วงวัยแต่ละ
coming of age
อืม
เหตุการณ์แต่ว่าแต่ละสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม
ครับ
ส่วนไอ้รับบทเป็น
รับบทเป็นชินครับผมชินก็เป็นเอ่อ เด็กเด็กกำพร้าที่เป็นเด็กวัดครับผมโตมาในวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกรับเลี้ยงโดยตะวันครับผมความสดใสของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนรักเขามากแล้วแบบเขาเขามีบุญคุณกับเรามากอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนอยากจะทำทุกๆอย่างเพื่อเขาเป็นคนแบบ แบบห้าวๆเฮี้ยวๆหน่อยฮะแบบชอบแบบ
อ่า
ชอบใช้กำลังชอบใช้แรงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ความท้าทายสำหรับโบในเรื่องนี้โบหลายหลายหลายเรื่องที่เราเล่นมาพอมาเป็นเรื่องนี้เป็นไงครับ
เรื่องนี้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่ามันไต่ระดับของนั่นแหละค่ะอย่างที่บอก coming of age อะไรเงี้ยแบบ หลายๆอย่าง
หลายช่วงวัย
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นนักข่าว
เป็นนักข่าวด้วย
เป็นนักข่าวด้วยแล้วก็กับโบกับไอซ์เนี่ยก็ต้องมีแบบว่ามามาพูดเป็นพิธีกรอีก
อืม ใช่ครับ
คู่กันอีกคือแบบค่อนข้างยากเพราะว่าบทมันจะยาวมากๆไงแต่เราก็ต้องแบบพูดให้
อืม
flow มากๆเหมือนเหมือนเป็นมืออาชีพเหมือนพี่ๆอย่างเงี้ยเราก็แบบโห ยากอะเป็นนักข่าวมันยากจังวะ
อืมเออ
ใช่ไหมคะพี่
<laughs> รู้แล้วใช่ไหมว่านักข่าวยาก
เรารู้แล้วว่าใช่ไหมต้อง
ยาก
เออ
ถามอะไรตลอด
ยาก
เออ
อืม
ยากสิต้องถามเธอตลอด
<laughs>
ต้อง
ไม่ส่วนตัวแหละ
เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
เออ
อ่ะก็จะได้เห็นตั้งแต่แบบรุ่นวัยนักเรียนจนไปจนถึงทำงานเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมากๆตั้งแต่แบบเออประถมเลยฮะจนแบบโต มากๆครับ
ใช่
ทำไมพี่แอนเลือกวิกนั้นให้เธอใส่
อะไรนะคะ
ฮะ
วิกชุดนักเรียน
อ๋อ
ชุดนักเรียน
มัน เรามันเรามันน่ารักไง
เออเออ
อ่า
ของเขาก็ยังดีครับ
เออ
เออ
มันยัง
แล้ว
แต่ของ
เป็นแบบ
ของไงล่ะ
ของไอซ์เป็นไงของไอซ์เป็นยังไง
แบบแบบติ่งหู
อ่ะระบายไปออกมา
ของผมเนี่ยคือแบบมันมันเรียกว่าหนูแทะอะ
เออ
มันแบบมันไม่เหลือแล้วอะข้างบนมันเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วแบบหน้าผากเรา
เออ
ก็
ก็เล็กซะด้วยสินึกออกปะก็พี่แอนก็อยากให้โชว์จังเลยผมก็แบบ
เออเออ เออ
เออ
เออครับ
ตะวันตัดให้ไงในเรื่องอ่ะแบบ
อ่าแบบตัดกันเ
อ่า
เอ
อ่
อง
อกระตะก
า
เออ
ระดาษไม่มีตังไงก็ตัดไป
เออ
อ๋อ
เลย
แต่มานะเขาก็ทรงของเขาดูโอเคนะ
เออ
เออ
ดูรอดสุดปะ
ดูดู
ก็ <laughs>
ไม่รอดเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> หมายความว่าอะไรครับ
เออ
เราว่าให้เขามาพูดก็ได้ว่าเออว่า
อ่าโอเคโอเคโอเคเออเขาไม่อยู่เราเราไม่เอาดีกว่าเราไม่เอาดีกว่า
เขายังไงใช่เราไม่เผาไม่แกล้ง
ได้เห็นตัวเองในชุดนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
อ่ะโบก่อน
ก็ ก็ยังใส่ได้อยู่เนอะ
เออก็ยังใส่ได้ก็จริงก็จริง
มันก็ผ่านมาไม่กี่ปีเอง
เออ
มันก็ยังพอแบบเออ
กำกำ
กลม
ไม่
กำ
กลมแกรม
กี่ปีนี่กี่ปีฮะ
เอาได
ได้
เอ้
กี่ปีนี่กี่ปี
อ
ไอ้เดี๋ยวตัวปล่อย
กี่ปี
ไอ้
ลง
เอาเอาโบ
ไอ้กี่ปีลูกไอ้กี่ปี
โบโบกี่ปีก่อนลูกโบกี่ปี
โบกี่ปีอะคะ ตอนนี้โบยี่สิบเจ็ด
อืม
ชุด
เราจบมหา
แปด
มหาลัยสิบสิบป
ปี สิบปีอะ
ี
จริงปะเนี่ยพี่
ได้สิบปี
สิบปะสิบสิบสิบ
เป็นสิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
สิบปี
สิบปีเออสิบปี
เรียนจบมา
พอเรียน
ประมาณ
ว้าว
มัธยมเอ้า
มาไกลเหมือนกัน
เออแต่แต่ไอ้นี่ยังวัยมัธวัยวัยมหาลัยอยู่
เออ ไอ้ได้อยู่
ครับใช่ครับก็จริงๆตอนตอนนี้ผมกำลังจะยี่สิบห้าครับเดือนเดือนนี้แหละเดือนนี้ยี่สิบห้าก็ก็
อืม
ก็ไม่ต่างกันหรอก
ก็ก็ไม่ต่างมากเท่าไหร่ฮะนิดๆหน่อยๆ
การทำงานกับสามร่วมกับสามคนเป็นไงบ้างฮะ
ผมว่าจริงๆจริงๆการการทำงานในละครเรื่องเนี้ยครับผมสำหรับผมนะสิ่งสิ่งที่ยากที่สุดคือคือการดีลกับทั้งทั้งสองคน
มีการ อ่า
อีกอีกสองคนนี่แหละครับแบบเป็นคู่แสดงของเราเนี่ยแหละฮะ
โอ้ ไม่ใช่แค่ไอซ์หรอก
อืม
จ้า
อ่า
คือแบบต้องต้องต้องเดี๋ยวรอดูแบบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบจะมีแบบคนหนึ่งที่เหมือนแบบเป็นคนแบบโยนมุกห้าบาทสิบบาทอะไรตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่แบบต้องเปิดเปิดมินิคอนเสิร์ตตลอดเวลา
เปิดเพลง
อ่าลองเพลง
แบบร้องเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวแบบจัดคอนเสิร์ตตลอดเวลาก็
อืม
แล้วแล้วไอซ์อะค่ะไอซ์ไม่เออ
เฮ้ยผมผมเรียบร้อยผมเป็นน้องที่น่ารัก
อ่า
เออกับพี่ๆทุกคนจริง
อ๋อ เดี๋ยวรอชมภาพนะคะแล้วเวรกรรมมันจะสะท้อน นี่
<laughs> โอ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ให้กรรมมันทำงานค่ะ
ๆเอาจริงๆผมน่ารักไม่น่ารักหรอ
เออ
โบไม่
น่ารัก
เออเห็นไหมเห็นไหม
น่ารักสุด
ไม่น่าบอก
เออ
อาการทำงานผู้จัดเป็น
กัน
ที่ติดว่า
ไงผู้จัด
เออพูดจัดอ่ะ
อ่า
ๆโห
สมคำล่ำลือไหม
ประทับใจมากๆค่ะ
เออ
เริ่มคำ
โหด
สุดๆ
สุด
แก
สุดๆโหดทั้งผู้จัดโหดทั้งผู้กำกับ
พี่แอน
ๆอืม
อืม
อ่าใช่ฮะ
เป็นกำกับ
ทุกอย่างเลยพี่แอล
ก็ก็จริงๆจริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็เคยโดนขู่มาแล้วครับผมทั้งแบบทั้งพี่แอลอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า
อ่า
พี่พี่พี่มาริโอก็เคยดูผม
โย
เออ
เคยขู่ผมไว้ว่าแบบนี่เขาดุนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่
แต่สุดท้ายก็ไม่ขนาดนั้น
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ได้ไม่ได้ดุแต่ว่าแบบแต่น่าจะเป็นแบบร่วมกับที่ปั้นมากๆเออ
ใช่แล้วก็จริงจังกับการทำงานมาก
ใช่ มากๆฮะมาก
เหมือนพี่แอนเขาเก็บทุกรายละเอียดเลยนะใช่ไหม
เออ
ๆใช่ครับ
เออๆทั้งพี่แอนทั้งพี่เอเลย
ทุกรายละเอียดจริงๆฮะแล้วก็แบบ ดูแลดูแลสุดๆฮะมี
ใช่
มีมีความแบบเราซีนหมดแล้วแล้วเราแบบวันนี้แบบสุกไอ้ยกองกองมันเลิกกำลังจะเลิกเร็วอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนก็แบบ
เราจะเร็ว
เฮ้ยหรือหรือว่าเราเอาซีนมาถ่ายเพิ่มกันไหมอะไรเงี้ยกลับไปเปลี่ยนชุดเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ
เออ
ก็ฟังแล้วก็ท้อ
อืม
อ่า
ยังไม่เคย
นิดนึงแต่ก็อ่ะไม่เป็นไร
โอเค ก็ได้ก็ได้ตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้กลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ่ะไม่เป็นไรเรา
ในหนังด้วยปะ เออในหนัง
จับเร็วไม่มีอยู่จริง
เราเราถ่ายต่อก็ได้ครับ
เออ
ในหนัง
มีมีห้องดำไหมปกติเราพี่แอน
ในในหนัง
ห้องดำ
ต้องมีห้องดำ
โบกยา
ผมยังผมยังไม่เคยเข้านะ
ไม่มีห้องดำ
เออ
มีแต่ห้องสว่างสว่าง
ใช่ใช่
แต่ว่า
มีแต่ห้องสว่าง
อย่างของอย่างของยาย่ากับมาริโอเขาแบบต้องพี่แอนต้องเรียกไปห้องดำเพื่อปรับจูนตัวละครอะไรกันเข้มข้นเลยของเรามีไหม
มีละครครั้งแรก
ไม่
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ใช่ฮะ
ไม่ถึง
เหมือนเหมือนโอเคก็คือถ้ามีอะไรพี่แอลก็จะใส่เพิ่มให้เหมือนขยาย
ใช่
อืม
ความความเป็นตัวละครนั้นให้
ครับอืม
อ่ะฝากหน่อยความน่าสนใจของเรื่องเราขายของค่ะ
เออความน่าความน่าติดตามของเรื่องนี้
ต้องดู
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 อืม
จริงๆต้องดูจริงๆอืม
จริงๆใช่เพราะว่าเป็นเรื่องที่หนูว่ารายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆมันเป็นแบบอะไรที่คนไทยน่าจะยังไม่เคยได้แบบรับชมกัน
ครับ
อืม
เนาะ
ใช่ครับแล้วก็น่าน่าจะเป็นภาพอะไรใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็นกับเราสามคนครับผม
อืม ว้าว
เออ
โดยโดยเฉพาะตอนแรก ๆ ตอนเด็กเนี่ยคือแบบโอ๊ยเล่นอะไรกันไปเยอะมาก
เออ
โอ้ย
ฮะ ก็ก็ก็แบบพวกเราสนุกกันมากๆ ก็เชื่อว่าทุกคนที่ดูก็น่าจะสนุกตามไปกับเราก็อยากให้ดูกันมากๆครับ
ใช่ค่ะ
โลกโลกหมุนรอบเธอครับ
จริงๆละคร จริงๆละครเป็นแนวไหนเรื่องนี้
เสียว
เสียว
เสียวเลยเรื่องนี้เสียว
เสียคำว่าเสียวเลยใช่ไหม
เสียวเลยใช่เสียวเลยเสียวเลย
เสียวเลยฮะ
เออ
จริงๆบอก
ก็เสียวได้ก็เสียว
เสียวได้
มันเสียวจริง
ได้
เออ
มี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 หลายเสียวอยู่เหมือนกัน
เออไม่เสียว
ๆใช่
หลายเสียว
อ่าพี่พาดหัวแล้วนะ
แบบ อุ้ย
เออ
ขนลุกไปหมด
ขึ้นพาดหัวแล้วนะ
พี่ก็พาดหัวแล้วนะ
เออ
เสียวได้
ครับ
เสียวจริงเรื่องนี้เรื่องนี้เสียวจริงไม่ใช่แค่ไอซ์โบพี่เจมส์ก็เสียวมาก
อ่า
โอ้ยคนนั้นคนคนนั้นน่าจะเสียวที่สุด
โอ้
แล้วก็มีพี่เกรซวรินทร์ด้วย
เออ
อ่า
อ่ามาได้ไงคนนี้
อันนั้นยิ่งแบบ
เออตัวละคร
ตัวละครเฮ้ยเขาให้โบบอก
ตัวละครลับเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าพูดไปแล้วพูดไปแล้วเธอพูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
นั่นแหละค่ะก็มีก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละว่ามีใครบ้าง
ครับ
อ่ะติดตามมาได้ในปีหน้าแน่นอน
ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้าได้รับชมค่ะ
ใช่ อัปอัปเดตล่าสุดของผมคือต้นปีหน้าฮะ
ปีหน้า
ต้นปี
ของ
น่าจะมิ
หน้าอีกแล้ว
ของ
มิถุนาเอ้ย
ของคุณคืออะไร
มีนาคม
มี
อ่า
มี
นาฮะโอเค
ต้นปีหน้า
นา
มีนาครับผม
ต้นปีหน้าเหมือนกัน
ปีนาโอเค
อ่าโอเคขอบคุณคร
ขอบคุณไอซ์บอกคร
ครั
บขอบัคุณ
บ
ับ
ครับลูก ร้านถ่ายรูป
ตลก